ถ่ายแรก ถ้าจะเห็นคอยพี่จานเนาะ จะปาออก
อืม
พี่ ถ่ายเลยค่ะ มีหน้ามีได้ข้อหาอนาจาร
Test test one two ทดสอบฮัลโหล test one two หนูใช้ เอ เค จี กับตัวเองก็ได้นะวางลำโพงแล้ว เอ เค จี กับตัวเอง
ว้านี่เซมันดิ
มาเป็นภาษาว่าฉันรักเธอ ต่อไปนี้ก็ขอเชิญ รับฟังเพลงคนเดินทำเองนะครับ จากวงดนตรีเดอะม้งครับ ดูมาดูมาดู ดูมาดูด้วยกัน ดูมาดูมาดู ดูมาดูด้วยกัน สินค้าพื้นล้านนาไทยคนดอยคนใจใช้เองทำเอง มาดูมาดู ดูมาดูด้วยกันคนน้องมาหลอกคนในโฆษณาเลย ของได้บ่ได้ค่ะเด้อเดี๋ยวตัวเบลเลยเฮ้อ ทำเอง ดูมาดูมาดู ดูมาดูด้วยกัน ดูมา ดูมาดู ดูมาดูด้วยกัน สินค้าพื้นลานไทยคนดอยภูมิใจใช้เองทำเอง
ไฟฟ้าน้ำประปา มีแต่ดวงดาวบนฟ้า อาทิตย์จันทราป่าเขาลำธาร พวกเราเป็นสาวดอยปุยแก้มแดงย้อยธรรมชาติให้มา ไม่มีสีสันธนา ไม่มีสีสันธนาให้ดูงามตาดังสาวในเมือง
ศาลาข้างทางคือบ้านที่ยายได้นอนพักพิง เมื่อถึงเวลาแล้วยายต้องจากชีวิตนี้เมื่อพรากยายไปอยู่บ้านคนชรา ส่วนตัวของหนู ได้อยู่โรงเรียนศึกษา สงเคราะห์เป็นครูนำพาได้ศึกษาโรงเรียนกินนอน ยายจ๋าหนูหนาว ยายจ๋าหนูหิวข้าว คำคำนี้หนูเคยพูดกับยายเสมอ แต่บัดนี้หนูไม่ได้พูดกับยายอีกเลย
พื่อชีวิตใหม่ในวันข้างหน้า เพื่อทดแทนพระคุณของยาย หนูจะตั้งใจเรียน ยายจ๋าคงมีสักวัน วันที่หนูรอ ยายฉลาดอีกทั้งดวงตายายบอด เลี้ยงหนูตลอดด้วยความเมตตาสงสาร ไม่เคยย่อท้อ บางครั้งถึงกับขอทานศาลาข้างทางถึงบ้าน ส่วนตัวของหนู ได้อยู่โรงเรียนศึกษา สงเคราะห์คุณครูนำพาได้ศึกษาโรงเรียนกินนอน ได้ยินเสียงละละละเลื่อยเลื่อยมากับเพียงหนูอยากมีคู่เคียงรีบรีบมาเข้าฝัน มองดูคู่อื่นที่ไร มันน่าน้อยใจทำไมหนูไร้คู่ ไม่มีใครเลี้ยวมาดูที่แอบชอบเขาอยู่ก็ไม่กล้าบอกเขา ชาตินี้หนูคงเศร้าตายถ้ายังฝันร้ายคล้ายคืนเก่าๆโปรดเถิดอย่าให้หนูเหงาหนูยังคอยเฝ้ารองูทุกวัน งอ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 งูรีบมาเข้าฝันหนูถ้างูได้ยินเสียงละละละเลื่อยเลื่อยมากับเพียงหนูอยากมีคู่เคียงรีบรีบมาเข้าฝัน รีบรีบมาเข้าฝันฝันรีบรีบมาเข้าฝันฝันรีบรีบมาเข้ารีบรีบมาเข้ารีบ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  มองดูคู่อื่นที่ไร มันน่าน้อยใจทำไมหนูไร้คู่ ไม่มีใครเลี้ยวมาดูที่แอบชอบเขาอยู่ก็ไม่กล้าบอกเขา ชาตินี้หนูคงเศร้าตายถ้ายังฝันร้ายคล้ายคืนเก่าๆโปรดเถิดอย่าให้หนูเหงาหนูยังคอยเฝ้ารองูทุกวัน ละละละเลื่อยเลื่อยมากับเพียงหนูอยากมีคู่เคียงรีบรีบมาเข้าฝัน
นะฮักนะฮักมาฝากคุณผู้ฟังเออไม่ใช่คุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะ <laughs> คุณผู้ชมที่อยู่ทางด้านหน้าเวทีนี้ตัวนะครับกับวงเดอะม้งครับนะสนใจที่จะ สั่งจองการแสดงก็ติดต่อได้นะครับ
ตอบกันได้นะคะที่อาจารย์สมศักดิ์แก้วอำไพนั่นเองค่ะ
โสดแต่ไม่ได้ตั้งใจ จะทำยังไงฉันไม่ได้ตั้งใจโสด เมียงมองหาคนจ้องตาไม่มีใครมาก็เกี่ยวเลี้ยวเลย ฉันไม่ได้ตั้งใจโสดแต่ที่ฉันโสดโสดไม่ได้ตั้งใจ รักกันมานานนักหนา จู่ๆก็มามีหน้าแปรผัน ขอหาฟังน่าเจ็บใจเราเข้ากันไม่ได้ความคิดไม่ตรงกัน รู้สึกช้าจริงๆนะพี่ผ่านมาหลายปี หรือพี่มันเพิ่งเข้าฝัน โสดแต่ไม่ได้ตั้งใจใจให้ฉันพิสูจน์รักบริสุทธิ์ หากใครถูกใจตรงกันอยากเป็นแฟนฉันต้องมาเชิญมา เอาความรักจากดวงใจ ยื่นเข้ามาไว้ ไม่นานหรอกนะ แน่ใจให้ฉันพิสูจน์รักบริสุทธิ์แต่ไม่ได้ตั้งใจ จะทำยังไงฉันไม่ได้ตั้งใจโสดเพียงมองหา
โปรโมชั่นที่กรุงเทพ
อืม
ก็แต่ง เพลงขึ้นมาสร้างผลงานมาสามชุดแล้ว
สามชุดนะฮะ
ชุดที่หนึ่ง ชื่อชุดคนดอยทำเอง
ครับ
ชุดที่สอง ชุดขึ้นเหนือลงใต้
ขึ้นเหนือลงใต้
อ่าฮะแล้วตอนนี้ตอนนี้ทำชุดที่สามคือเพื่อคนทั้งโลก
ชุดที่สาม เพื่อคนทั้งโลก
อ่าฮะ ตอนนี้วงดนตรีเดอะม้ง นิธิทัศน์โปรโมชั่นได้สร้างผลงานเพลงมาใหม่อีกสองชุด
ครับ
ตอนนี้ทันสมัยก่อนหน่อยเป็นซีดีเมื่อก่อนเป็นม้วนเทปเป็นเสียง
อ่าครับแต่ก่อนเป็นม้วนเทปนะ
ชุดที่หนึ่ง เดอะม้งสามชา
ครับ
ชื่อว่าชุด คอนเสิร์ตภูเขาเพราะ
ครับผม
ของเราเป็นชาวเขา ชุดที่สองชื่อว่าชุด จดหมายถึงเพื่อนตอนนี้มีจำหน่ายตามห้างสรรพสินค้าทั่วทั่วไป
อืม เยอะแยะไปหมดเลย
นะครับ สนใจไปหาดูได้
อันนี้อันนี้เป็นซีดีแล้ววางขายไปกันครับ
นะครับ ฟังขายแล้วครับ
ทุกทุกร้าน
ทุกร้านเลยครับ
ทั่วประเทศเลยนะ
ทั่วประเทศไทย
อ๋อนั้นติดตามผลงาน
ตอนนี้ก็มีอาจารย์ถาวรอาจารย์พิชพร
ครับ
ถาวรรุ่งจิตเป็นคนแต่งเพลงให้กับวงตีเดอะม้ง ครับ
แล้วก็ถามคำว่าทั้งหมดเนี่ยในวงเนี่ยนะฮะมีน้องๆทั้งหมดกี่ชีวิต
มีสี่สิบ
สี่สิบสี่สิบ
ครับสี่สิบท่านน้องนักดนตรีจะไปไหนต้องใช้รถบัสคันใหญ่
อ๋อ ผม ใช่รถบัสผมได้ยินว่าน้องๆเหล่านี้มาได้การมาได้โดยการคัด เอาใจสมัคร
ครับ
เข้าที่จะมา
นักเรียนคนไหนก็ได้ในโรงเรียนครับมาซ้อมมาเล่นได้หมด
ที่อยากแสดงออกนะ
ที่อยากแสดงออกมามาเล่นได้หมดเราไม่จำกัดเราไม่กีดกันโอกาสนะ
อ๋อ น้องมิ้นอยากแสดงออกนะไปสมัครเป็นลูกศิษย์อาจารย์
ว่าอายุจะ
อายุเกินไม่ได้
อายุเกินเลย
อายุไม่เกินรับได้หมดทุกคน
แล้วแบ่งแบ่งเวลาซ้อมอย่างไรเจ้า
เลิกเรียนคือโรงเรียนเราอยู่ประจำครับซ้อมได้ตลอดเวลานักเรียนส่วนใหญ่ก็ซ้อมหลังจากรับทานอาหารตอนเย็นเสร็จแล้วว่างแล้ว นะครับพอมาซ้อมดนตรีเสร็จก็ไปทำการบ้านอ่านหนังสือเข้านอน
อันนี้เป็นกิจกรรมที่ดีนะครับเป็นประมาณเป็นสิ่งที่น่าสนับสนุนส่งเสริมน้องๆเรียนเซ็ตมาซ้อมดนตรีนะครับจะได้บ่มีเวลาไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเนาะเพราะวันนี้เป็นวันต่อต้านยาเสพติดตัวนะครับเป็นวันต่อต้านยาเสพติดในโครงการตามที่ประตูท่าแพก็มี To be number one นะครับหลายๆหลายๆหน่วยงานองค์กรที่เป็นร่วมมือกันอันนี้ก็เป็นติดต่อไปเล่นเนี่ยนะฮะสุมาแต่ขอถามเรื่องราคาครับ
วงดนตรีเดอะม้งนี่ส่วนใหญ่เจ้าภาพก็ให้ ห้าพัน บาท
ต่องาน
ต่องานเมื่อเมื่อก่อนเนี่ยตอนเราสร้างวงใหม่ๆงานละ สองหมื่น บาทเอออย่างมาเล่นอย่างเงี้ยสองหมื่น บาทแต่เดี๋ยวนี้ดนตรีของเราไม่ใช่เป็นวงดนตรีอาชีพแล้วแต่จะตกลงกันแต่ส่วนใหญ่เจ้าภาพก็ใส่ซองให้ ห้าพัน บาท
เพื่อเป็นการช่วยในเรื่องของการสนับสนุนอุปกรณ์การศึกษา
ใช่ครับใช่ครับ
ก็เป็นเป็นค่าอาหารค่าอะไรอย่างเงี้ยกับน้องๆ
ใช่ครับ
ครับก็ช่วยกันสนับสนุนนะครับพ่อแม่พี่น้องต้องการวงดนตรีเดอะม้งไปบรรเลงในงานแบบว่าขึ้นบ้านใหม่บวชนาคนะครับนะที่ไหนถ้าน้องมิ้นมีการมีงานก็ติดต่ออาจารย์สมศักดิ์
ได้
นะฮะที่
ที่โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์
นะศึกษาสงเคราะห์
ชื่อโรงเรียนของเราคือโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์เชียงใหม่
อยู่ที่
อำเภอแม่ริมติดกับโรงพยาบาลนครพิงค์
เบอร์เบอร์โทรศัพท์เบอร์อย่างฮะอาจารย์เบอร์
เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง นะฮะโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์เชียงใหม่
ครับวันนี้ ทราบข่าวมาว่าเรือแห่งสามชุดการแสดงนะครับฮะที่กำลังระหว่างรอ
เจ้าภาพ ติดต่อมาเยอะเลย
แม่ยางนะคะเป็นเผ่าจีนห่อค่ะ
แล้วน้องคนที่สองนะคะ
ค่ะดิฉันชื่อเด็กหญิงสีทองพนาชิติมานะคะเป็นเผ่าลิซอค่ะ
อยู่อยู่ชั้นไหนครับโทษนะอยู่ชั้น
ชื่อเด็กหญิงลำดวนเซียยานะคะเป็นเผ่าลิซอค่ะ
อยู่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 ไหนจ๊ะ
อะไรคะ
อยู่มหนึ่งค่ะ
อยู่มหนึ่งแล้ว
มหนึ่งอ่ะครับคนต่อมาครับ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงรัชนีกรเปียผาค่ะ
อะไร
เป็นเผ่าอีก้อค่ะอยู่ปทับสอง
ค่ะคนต่อมาอ่ะมีมาเพิ่ม
สศิธรนะคะไส้ยางค่ะอยู่ปห้าค่ะ
อยู่ปห้านะครับ
ค่ะดิฉันชื่อเด็กหญิงพิรุณวัฒนานะคะอยู่ชั้นมสองค่ะ
มสอง
ค่ะดิฉันชื่อบุภาสิงห์มินนะคะอยู่ชั้นมสองค่ะเผ่าลีซอค่ะ
ลีซอนะอ่าลีซอ
ค่ะสวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงพัชราพรลอมีค่ะอยู่ชั้นมหนึ่งค่ะเผ่าลีเผ่ามงค่ะ
มงอ่ามมเผ่ามงนะ
สวัสดีค่ะ
มหนึ่งแล้วครับ
หนูชื่อเด็กหญิงลำดวนแซ่ลอค่ะอยู่ชั้นมหนึ่งค่ะ
มหนึ่ง
เผ่ากะเหรี่ยงค่ะ
อากะเหรี่ยงนะฮะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงเดินเติมถนอมรุ่งเรืองนะคะอยู่ชั้นป หก ค่ะเป็นเผ่ามงค่ะ
เผ่ามงนะอ่ามหกจะสังเกตเห็นว่านะครับแต่น้องๆแต่ละคนเนี่ยมาจากหลายเผ่า
หลายเผ่าเลยแล้วก็
หลาย หลายสถานที่
ใช่แล้วค่ะ
ฉะนั้นก็ต้องหมู่บ้านแตกต่างกันแต่ว่าวันนี้น้องๆมารวมกันนะอาจารย์มาอยู่ที่เดียวกันที่โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์